สวัสดีครับคุณผู้ชม How's everybody? Welcome to our home Sunday night dinner, surf and turf.
Yes.
Here's the surf. That's the surf.
This is surf and
And there's the turf.
oh my goodness, it looks so good.
Oh, look at that. Yeah. Mmm.
Ooh. What is surf and turf mean?
Surf in English means the ocean. You know, people surf on the ocean and they surf in the waves, so that means the ocean. Turf means the land.
อืม
So this is the surf,
อือ
and this
The turf.
is the turf.
ธัญญาจะโชว์คุณผู้ชมว่ามีอะไรบ้าง วันนี้นะคะ มีปลาค่ะปลา
Blah, blah, open, show, show, blah.
นะคะ โชว์
Yeah, look.
โอเค
Oh,
ปลาห่ออย่างดีคุณผู้ชม
ooh,
ดู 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 ดู
oh,
โอ้
mmm.
ปลาเผานะ คะ
Okay, now, and I'm gonna put it right in here.
Put now.
Yep, I'm gonna put it up here so it cooks slow.
โอเค Put ปลา first and we have แล้วก็วันนี้ซีฟู้ดนะคะ ก็จะมีกุ้งวันนี้ไปได้กุ้งมาค่ะคุณผู้ชมมาจากตลาด Pacific Island นะคะเป็นตลาดของฟิลิปปินส์ซึ่งปกติกุ้งแบบนี้จะหาซื้อไม่ได้เลยคุณผู้ชมมันอาจจะตัวไม่ใหญ่เท่าที่เมืองไทยนะคะ แต่ว่าก็พอแก้ขัดนะคะ แล้วก็ปลาหมึกสองตัว แล้วก็หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาทำซีฟู้ดกันนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะ เครื่องเคียงของซีฟู้ดก็คือโอ้ยพูดแล้วน้ำลายสอจริงเอ่อมันคือซีฟู้ดซอสนั่นเองค่ะธัญญามีต้นมะนาว แต่ว่าตอนนี้นะ ต้นมะนาวต้นนี้ยังเด็ดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวฉันจะให้คุณผู้ชมดู แล้วก็อีกหน่อยเราคงได้เด็ดมะนาวสดๆกันตรงนี้นะคะ มีลูกค่อนข้างดกนะคุณผู้ชมนะ โอ้ลูกนี้เหลืองแล้วคุณผู้ชม นี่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  อีกหน่อยเราก็จะมาทานแบบมะนาวที่ต้นหน้าบ้านค่ะนะคะ จะมาทานมะนาวของเราเองนะคุณผู้ชมนะ นี่นะคะ แล้วก็ แล้วจะมาดูโอ้โหดูคุณผู้ชมดูข้างล่างนี่สัญญาคุณผู้ชมดูนู่นช่อนี้ดกสุดๆ แล้วก็นี่คือต้นอะโวคาโดนะคะคุณผู้ชมอะโวคาโดนี่ <laughs> อะโวคาโดอะโวคาโดนี่ก็ตัดออกไปเยอะ แล้วก็มีลูกนะคุณผู้ชมค่ะ นี่มีลูก มีลูก เจ้าของเก่าบอกว่าอร่อยมาก อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่ หลายลูกดกคุณผู้ชมดูสิ นี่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 เห็นไหมคะอ่าเรายังไม่เคยทาน นอกจากจากัวเท่านั้นที่ได้ทานค่ะคุณผู้ชม ระหว่างที่เจมส์กำลังกำลังย่างเนื้อนะคะ ย่างสเต็กเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว wait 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 จะให้คุณผู้ชมชมวิวซะหน่อย นี่นะคะ อันนี้เราทำเป็นเก้าอี้นั่งเล่น ก็พ่นสีขาวนะคุณผู้ชม อันนี้ก็ให้นกมากินน้ำ หลายๆคนก็ยังชอบชมวิวหลังบ้านธัญญาอยู่นะคะธัญญาก็จะให้ดูกันให้เบื่อกันไปข้างนึงเลยค่ะคุณผู้ชม โอ้
Nice.
<laughs> Smell so good.
I know.
เป็นการทำแอคท่าถ่ายรูปหน้าปกกันนะคะ เราก็ทำง่ายๆแบบนี้ คุณผู้ชม เค เจ ยังไม่รู้นะว่าธัญญาไปซื้อกุ้งนี้มา
Mm.
เพราะว่าตั้งแต่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยจะไม่ได้ทานกุ้งแบบนี้เลยหาซื้อยาก
And the mushroom
อือฮึ
in the pan
Oh, you use the pan.
with the butter and the oil. So I have a little butter and a little olive oil.
Oh. Oh, I can smell the butter
Mm.
and oil. โอ้โห คุณผู้ชมรู้ไหมว่ากลิ่นเนี่ยจะดีมากๆ
Mm.
Have to cover with the top.
No.
ลมแรงนะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราจะไม่ได้อ่าก่อไฟกันนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนคุณผู้ชม ยืนคุยตรงนี้ดีกว่า จะได้เห็นอาหารด้วย
Pepper.
Salt and pepper โอเค คุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมหลายท่านคงบอกว่า เอ๊ะ พี่ธัญญาเดี๋ยวหนาวกินอูด้ง เดี๋ยวใส่เสื้อกล้าม ร้อน อากาศแคลิฟอร์เนียหนาวแล้วเหรอคะ ถึงหน้าหนาวแล้วเหรอคะ ธัญญาจะบอกว่า in California
Mm.
the weather is changed a lot,
Oh, change a lot.
right? A lot.
Yeah.
ถ้าเกิดยังไม่ถึงหน้าหนาวจริงๆนะคุณผู้ชมก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ วันหนึ่งหนาว สองสามวันหนาว อีกสองสามวันหรืออาทิตย์หนึ่งอาจจะร้อนไปเลย อย่างเช่นเสาร์อาทิตย์ โดยเฉพาะวันนี้ร้อนเลยคุณผู้ชม ตอนนี้นะ สี่โมงครึ่งกับห้าโมงเย็นแล้วนะคะ ธัญญาสามารถใส่เสื้อแบบนี้ได้สบายๆ เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ แล้วก็กางเกงลายช้างค่ะ It's, oh, I smell like like I'm in the ocean, next to the ocean.
Yeah, I know.
My goodness.
Now we put butter on the gung, on the pla, on the on the oi, and on the, how do you say, uh,
Yeah. On the หอย ปลาหมึก
omelet.
Yeah. I don't know.
Anything with butter always tastes good.
อ๋อโอเค เจมบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าใส่เนยลงไป ยังไงก็อร่อยนะคะ จากัว จากัว want some? โอ้โห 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 ชมบอกว่าอยากเห็นเจมกับธัญญากินข้าวตรงนี้ Eat over here and candlelight. Oh my God. นี่ไง We eat here. Easier. The problem is like get cold very quick. คุณผู้ชม หอมมาก ๆ เลยค่ะ คุณผู้ชมขา หอมจริง ๆ สาเหตุที่วันนี้เราไม่ได้ ก่อไฟก็เพราะว่า ลมลมไม่แรงนะคะ แต่ว่า มันไม่หนาว เราก็เลยไม่ก่อ แบบนี้ไวกว่า อ้าว เฮ้ยแต่ก็หนาวเหมือนกันนะเนี่ยแล้วไม่สิแล้วไม่สิ โอ้ smell good. โอ้โห look at the in, in the back background คุณผู้ชมดู background ท้องฟ้ากำลังเปลี่ยนสีสวยมาก สวยจริงๆ ฉันอยากพาคุณผู้ชมเดินดูข้างหลัง ดูอีกแล้ว นี่ ให้ดู รีวิวข้างบ้าน เจมส์เขาไปซื้อที่ให้อาหาร ให้น้ำนกเขาก็จะมาทานน้ำนะคะ บ้านนี้แบบว่างเสมอ โอ้โห แวะดูก่อน Oh my god, look so good. You think it's done? It's cooked?
Almost.
Almost. Look at หอย Look at ปลาหมึก ย่าพาไปดูอาหารนกนะ ที่เจมส์เขาให้ ที่เขาให้ นก นี่นี่นี่ เขาก็จะมีอันนี้นะ ซื้อมานกก็จะมาทานนะคะ คิดถึงฉลาดมาก ๆ คุณผู้ชม ถ้าฉลาดได้อยู่ที่นี่ฉลาดคงมีความสุขอะถ้าฉลาดหลุดออกไปจากบ้านตอนที่เราอยู่ที่เนี่ยนะคะ เพราะว่าเขาก็จะเนี่ยบินอยู่แถวๆเนี้ยมันเป็นธรรมชาติ แล้วก็เขาก็สามารถไปกินอาหารที่เราให้ไว้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ธัญญากับเจมส์ก็จะแขวน ไว้ให้ยินดีต้อนรับค่ะ ทั้งนกทั้งสัตว์อะไรต่างๆ เชิญเลยค่ะ ที่นี่ แล้วที่พื้นนี่ก็จะมีถั่วมีอะไรนะคะคุณผู้ชม เราก็จะโยโยโรยๆไปนะคะ เอาไปให้ พวกสัตว์ได้ทานกัน โอเค Smells so good. เราก็ยังดูกันต่อ เราก็ถ่ายแต่อาหารอย่างเดียวปุ๊บ อืม Very nice. จากัวจากัวก็เพิ่งทานข้าวเสร็จนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ ทานข้าวเสร็จก็จะเรียก แล้วก็บอกธัญญาว่า นั่นคือหมายถึงว่า เปิดประตูให้หน่อย ปวดปุ๊บ You wanna go poop? Or lay down here? มา Get up. Lay down. One two three. Come on. เร็วประกาศถึงอ่ะ one two three one two three jump. Good boy. Good boy. คุณผู้ชมตรงนี้นะธัญญาก็ ถ้าเป็นเมืองไทยก็คงจะหาง่ายมากแล้วคือมันเป็นกระถางนะคะ แล้วธัญญาอยากจะหากระจกเนี่ยมาวางไว้ข้างบนเพื่อที่จะทำเป็นโต๊ะเตี้ยๆนะคะ ไว้สำหรับวางวางของวางแก้ววางอะไรอย่างเงี้ยไว้ไว้นอกบ้านแต่ว่าที่นี่ไม่รู้จะไปหาตัดกระจกที่ไหนหายากไม่เหมือนเมืองไทยนะคุณผู้ชมธัญญาก็เลยเอาไว้อย่างนี้ก่อนรอว่าถ้าเจออะไรที่มันพอดีพอดีเหมาะๆก็จะทำเป็นโต๊ะตรงนี้นะคะ แล้วก็ไว้วางแก้ว เครื่องดื่มวางแก้วกาแฟแล้วก็นั่งชมวิวอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม สวยมากๆเลยค่ะตอนนี้โอ้โหมองจากตรงนี้ ไม่มีอะไรมาบดบัง
Gonna see.
Oh, and you don't have fork or spoon. Oh my goodness, this is cooked medium rare.
Oh, perfect.
Be careful.
Oh, it's medium rare. Oh, yeah.
Medium rare.
Mm.
โอ้ยนี่ถ่ายไปก็น้ำลายไหลไปเนี่ย Oh my god.
Mm.
อร่อยจริงๆ
Oh my.
อร่อยมาก
Mm.
เดี๋ยวตุ๊ก
Is done.
I want maybe shrimp in here. Maybe cut cut later. Put in here or put in here.
Yeah. Okay. Here.
Maybe here.
Yeah, that's fine.
โอ้โหคุณผู้ชมตัวเล็กมาก ตัวแค่นี้คุณผู้ชม กุ้ง คือที่หาซื้อได้ใน ในเออ เดี๋ยวจะบอกคุณผู้ชมว่าราคาเท่าไหร่นะคะ กุ้งเนี่ยสามสิบเหรียญทั้งหมดนะคะ ก็ประมาณเก้าร้อยกว่าบาท นะ ปลาก็สิบเหรียญก็สามร้อยต้องคิดราคาให้คุณผู้ชมดูด้วย ปลาก็อีกสิบเหรียญสามร้อยหอยนี่ ซื้อมาถุงหนึ่งอันนี้มันไม่ถึงครึ่งถุงอะหอยนี่ถุงหนึ่งมันดันลดราคาสิบเหรียญก็ประมาณสักอ่าห้าสามสิบห้าร้อยห้าสิบปลาหมึกเมื่อกี้ร้อยหนึ่งนะคะ How much for beef? ซีฟู้ดเนี่ย ส่วนของซีฟู้ดเนี่ยประมาณสักพันห้าคุณผู้ชมอุ้ยอุ้ย sorry สับอืมคุณผู้ชมอู้เห็นแล้วอยากชิมเลยอ่ะ มันมีน้ำไงเอาออก ให้คุณผู้ชมเห็นชัดๆเลย If we drop, what we gonna do? ทำตกทำไงคุณผู้ชม ปลาเนี่ยจะเป็นอะไรที่สุกนานมาก เมื่อก่อนไปทานร้านอาหารวังมุกที่เมืองไทย เวลาไปสั่งปลาก็จะบอกว่าปลารอนานนะครับสามสิบนาทีนะครับ
What?
Beef again,
Another beef, yeah.
maybe have to cover.
Yeah, let's go. I'm gonna take this.
Then you have to uh, soy green sauce
Okay.
เขียวซอส ปลานี่แบบรั้งท้ายมาก รั้งท้ายสุดๆ
Oh,
Look <laughs> Look at this.
looks so good.
Mm-hmm.
บอกแล้ว เค เจ Surprise อ่ะ
I like.
Oh.
อร่อยเลย Thailand นี่ before grill นะ it's big, now it's small. โอเค คุณผู้ชม อ่ะ
Okay, let's see.
Let's eat. อ่ะ you eat first.
Mm-hmm.
Rice.
Oh,
Thank you.
ให้คุณผู้ชมดูการกินข้าว วันนี้มีแขกมาแบนดอน
I, I wish I could understand.
So you the guest today.
Yeah.
Is that you the guest today?
Soon, soon I'm soon I'm gonna know what you're saying and I'm gonna be able to say it back in Thai.
I said you you a guest today.
Yes, I appreciate it.
อร่อย เค เจ เสร็จ เคเจ
I've been craving this for so long.
ไทย
Yeah, yeah, yeah.
It's a lot. วันนี้สบายสบาย เค เจ ก็หน้าสด
น่าเกลียด
ไม่เป็นไรหรอก เราอยู่บ้านเนาะ
Mm-hmm.
เฮ้ยอุ้ยกุ้งไม่สดอ่ะ
Could you pass me one of what you just got, please?
Yes, it's it's squid.
Squid? Oh, uh, the, uh, the
Shrimp not fresh.
shrimp, the shrimp.
Oh,
This one not fresh. Maybe the other one.
what do you mean not fresh?
The the meat is like very soft.
Oh, is it?
Yeah.
Oh, maybe they were frozen and they,
Yeah, they're frozen. Let me see.
yeah.
อืม
Oh, yeah, I see that. Yeah.
Just เจ็บใจมากคุณผู้ชม Pacific Island กุ้งไม่สด เอ้ย not bad, not bad.
it's not.
Some.
What do you what do you think of it?
It was just mushy.
Yeah, it's not firm.
Mm, yeah, because it's not fresh. Tastes good.
This is this this is a little pit.
Huh?
Pet,
It's a little a little pet.
pet.
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
I have to try the shrimp. Ooh,
Oh, look at you. Wow.
อืมค่ะไม่ได้
I love shrimp.
ไม่ใช่ไดอาเรียนะ
<laughs>
Good. If yes.
You know, maybe maybe because I put the butter on them. Maybe that's why it's soft.
Really? No, not.
No? Mm.
I don't think so.
มันแบบมันนิ่มๆ
อืม Yeah, เอาไหม Maybe put in salt in here.
I like it.
Mm.
Maybe cramps.
I just love shrimp.
Mm me too. Ooh, this one big.